เข้าฮุกเลยก็ได้ค่ะ ตรงนี้น่าจะร้องกันไม่ได้ ตราบใดที่ดนตรียังเล่นเขาก็จะยังร้องอยู่ ไม่เป็นไรค่ะถูกบ้างผิดบ้างนี่โอเค คงไว้ได้แค่ ยามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอ เธอซ่อนใครไว้ในใจ มีความสุขด้วยกันนะคะ ลมอ่อนพัดโชยมาน้ำตาก็ไหล เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ ตรงไปกับความเหงารักยังไม่จางไปตรึงติดชิดดวงใจยังคงเป็นช่วงในฝัน เคยแอบพูดเคียงคอยอิงแอบไม่รู้ใคร ยังรักษาใจ ยามเมื่อคืนเอาซ่อนเก็บไว้ข้างใน หอมสูดลึกดวงใจที่มองเธออยู่ในนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมเหมือนวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ เจอดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอมปากเหลือเกินใครหอมเกินหักห้ามใจทุกคราต้องหวั่นไหว รอยเก็บเจ้ามาลัยทักเธอไว้ในใจเพื่อคงกลิ่นหอมไว้อย่างนั้นบอก คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมเหมือนวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ ขอไม่ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนมา
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเบลล่าหน่อยนะคะ
เก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
สุดยอดมากๆค่ะช่วยกันนะคะทุกคนค่ะ
ขอไม่ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนมา อยากของรักมันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ ซ่อนเธอไว้ในใจ เจ้าดอกไม้ซ่อนกลิ่น หอมบาดเหลือเกินใคร ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเบลล่านะคะ Welcome ค่ะ Beautiful
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากๆค่ะ อันนี้คือที่สุดเลยนะคะสำหรับมี่นะคะ เมื่อสักครู่คุณได้ดูเขาแสดงละครแบบสดๆเลยนะคะ แบบ one take นะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ
แล้วก็มีแขกรับเชิญมาให้พี่มี่เป็นพิเศษวันนี้ด้วย
นี่ตกใจมาก นี่ตกใจมากค่ะ
คือกลัวเดี๋ยวมันจะแบบ
เออกระเลิกเหรอคะ
คนเห็น spoil ของเมื่อวานไปแล้ว แล้วก็จะแบบไม่เซอร์ไพรส์ไม่ตื่นเต้นก็เลยวันนี้
อันนี้งานเปิดตัวเหรอคะเนี่ย
ไม่ค่ะ เรียกว่างานเดบิวต์
เดบิวต์เหรอคะ นี่มีทำบุญจนได้เห็นผลตรงนี้เลยนะคะเนี่ย
เพื่อมิตรรักอย่างพี่มี่ค่ะ
ได้รู้เรื่อง จริงเหรอคะเพื่อมิตรรักเลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วเขานั่งอยู่ตรงไหนหรือเปล่าคะ ออกจากตรงนี้มาหรือยังคะ
ไม่ทราบเลยค่ะ
อย่าบอกนะว่าจะเดินมาหน้าเวทีด้วย คุณแม่ปราณีมาไหมคะ
มาค่ะเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มาค่ะ
คุณแม่คะ คุณแม่ my friend อยู่ไหนคะ
มามียกมือหน่อยค่ะ
คุณแม่เรียกมี่ว่าอะไรรู้ไหมคะ เรียก my friend ค่ะ คุณแม่สวัสดี Hello my friend hello
โอ้ ฮัลโหล
She's there. ขอบคุณมากๆนะคุณแม่ ซื้อบัตรเองค่ะ กี่ใบนะคะ
เท่าไหร่นะ17
17ใบ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ 17ใบค่ะ
ค่ะ
และแน่นอนน้องเบลล่าปรากฏตัวที่ไหน สำหรับมี่แล้วมาในงานสำคัญของมี่ทุกครั้งค่ะ เรื่องแรกก็คือซ่อนกลิ่น นะคะ น้องเบลล่าก็มา แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ทุกคนก็ชื่นชอบมิวสิกวิดีโอนี้ ครั้งที่สองที่มี่ประทับใจไม่รู้ลืมเลยค่ะ คืองานศพคุณพ่อค่ะ ที่น้องเบลล่า มาคนเดียวค่ะคุณ เดินมา ไม่ได้ขับรถมาด้วยค่ะ มันนั่ง จริงค่ะ จริงค่ะ เพราะว่ารถน้องเสียแล้วน้องนั่งแกร็บมาใช่ไหมคะนั่ง
เบลจำไม่ได้แล้วค่ะพี่
อ๋อ
ทำไมพี่รู้ละเอียดกว่าเบลอีก
มิ เพราะว่ามี่จำมี่ใส่ใจไงคะ มี่ใส่ใจค่ะ มี่จำได้ ครั้งที่สามก็คือครั้งที่มี่ต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเฝ้าผู้ป่วยของมี่4 เดือนค่ะคุณ น้องเบลล่ามาหามี่ แล้วสิ่งที่นำมาด้วยพาคุณแม่มา แล้วก็เอาเตียงลมมาให้มี่นอนนะคะคุณ สำหรับผู้ป่วยติดเตียงซึ่งมี่ยังโอเคอยู่นะคะ น้องเข้าใจว่าอยากให้มี่นอนนุ่มๆ
เผื่อจะ นุ่มๆคลายเส้น
ใช่ค่ะ มี่ประทับใจมากในของขวัญ ชิ้นนี้ที่น้องเบลล่าเอามาให้มี่นะคะ แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งสำคัญอีกหนึ่งครั้งค่ะ ที่พอบอกปุ๊บว่า อยากให้การเปิดตัวเป็นแบบแสดงละครสด แล้วก็ให้ผู้ชมได้ดูกันแบบสดๆ น้องเบลล่าบอกว่าได้เลยค่ะพี่มี่ เดี๋ยวน้องเขียนบทเอง แล้วก็กำกับตัวเอง แล้วก็แสดงอยู่คนเดียวในห้องเมื่อกี้ค่ะ สุดยอดมากๆค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆ มี่ขอบคุณมากๆในหัวใจที่มอบให้มี่นะคะ
ค่ะยินดีที่สุด
แล้วก็มันบันทึกอยู่ในนี้อยู่เสมอค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะไม่มีวันเปิดประตูแล้วปล่อยน้อง